ใครที่ใช้รถ BYD SEAL แล้วเสียงยังไม่ตอบโจทย์มาดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมโรจน์มิลาดครับ จากที่บอกครับว่าใครที่ใช้รถ BYD SEAL อ่ะแล้วคุณภาพเสียงยังไม่ตอบโจทย์นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับทุกท่าน ผมเนี่ยได้ออกรถ BYD SEAL มา อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเครื่องเสียง เพราะว่ารถอันเนี้ยเห็นมันมาพร้อมหมดละ มันวิ่งได้เยอะมากก็เลยเอามาไว้ใช้เพื่อใช้งานปกติประหยัดค่าน้ำมันว่างั้นเถอะ ที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้ดูจากเครื่องเสียงแล้วเนี่ยเขาให้ถึงยี่ห้อ Dynaudio มาเป็นโลโก้เลยนะครับเราก็คิดว่าเดี๋ยวนี้รถแบบนี้ก็ให้ระบบเครื่องเสียงมาถือว่าดีมากๆแล้ว เราก็เลยไม่ได้คิดจะเปลี่ยนนะครับ จนขับรถมาได้ระยะหนึ่งครับทุกท่าน แรกๆผมก็คิดว่าลำโพงคงต้อง run-in เพราะการติดเครื่องเสียงเนี่ยของใหม่ๆมันต้อง run-in นะครับ แต่คันนี้ใช้มาประมาณเกือบ 2 เดือนละมองตรงว่าไม่ตอบโจทย์จริงๆครับไม่ตอบโจทย์จริงๆครับฟังเพลงต่างๆเนี่ยมันรู้สึกทำไมเสียงแหลมความใสก็ไม่ได้อย่างที่คิดเบสก็ไม่เท่าไหร่ มันไม่ค่อยมีอรรถรสมันแบนๆนะเหมือนกับลำโพงขับไม่ออก เราก็เลยเอาเป็นว่าสุดท้ายต้องยอมครับผมมาอัปเกรดเครื่องเสียงครับทุกท่านผมอัปเกรดอะไรบ้างตามไปชมกันเราเปิดมันเนี่ยเห็นไหมว่าเขาให้ยี่ห้อ Dynau มาแล้วก็ถือว่ามันดีแล้วนะเราจะแกะจริงๆผมก็แกะแล้วล่ะทุกท่านนี่คือลำโพงของ Dynau ครับมันก็เป็น signature ของมันนะครับว่าเป็นหน้าตาแบบนี้เลยแต่โครงสร้างเป็นพลาสติกอยู่เทียบกับลำโพง OEM ทั่วไปเนี่ยแม่เหล็กเขาก็ถือว่าใหญ่นะแต่เป็นอลูมิเนียมครับสังเกตว่ารถที่ต่างๆที่เป็นลำโพง OEM ที่ให้กับรถยนต์มาเนี่ยเขาจะไม่ให้เป็นแม่เหล็กแบบพวก ferrite หรือเป็นแม่เหล็กชนิดแบบว่าเหมือนกับนีโอไดเมียมหรือเป็นตัวแม่เหล็กจริงๆอ่ะเขาจะให้เป็นอลูมิเนียมแบบนี้แบบอัดไฟอ่ะนะเพราะว่าผมเชื่อเลยว่าเขาจะใช้ในเรื่องของต้นทุน รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของการที่ทำให้มันเนี่ยคงสภาพได้นานนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมมาอัปเกรดเป็นลำโพง Esato ครับ Esato ตัวนี้นะเป็นรุ่น Commando ต้องบอกงี้ว่าลำโพง Esato นี่เป็นลำโพงตอนนี้ที่ขึ้นอันดับหนึ่งของอิตาลีสามารถไปกดในเว็บไซต์ดูได้ว่าอิตาลี Car Audio เนี่ยอันนี้จะเป็นอันที่คนสนใจมากๆคุณภาพเสียงแนวอิตาลีคือเป็นเขาเรียกเป็นอารมณ์เป็นความหวานเป็นบรรยากาศเป็นมิติคือฟังแล้วเป็น emotional อ่ะแล้วผมชอบส่วนตัวเลยผมก็เลยมาอัปเกรดตัวนี้แล้วจะให้ดูว่านี่คือลำโพง Esato กับลำโพง Dynau การทำเนี่ยต่างกันตัวนี้เป็นเหมือนกับ Kevlar ถักเลยนะครับแล้วก็ดูก้นแม่เหล็กมีปลอกยางหุ้มอย่างดีครับเพราะว่าเขาคำนึงถึงการติด OEM แล้วเป็นการกันพวกน้ำด้วยเขาเลยเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลส plate แล้วก็มาดูที่ tweeter จริงๆ Dynau เนี่ยที่ให้มาใน BYD เนี่ยนะเห็นป่ะมีโลโก้อยู่ก็ไม่แย่นะผมถือว่าดีกว่าทุกๆตัวเลยขนาดก็ไม่เล็กนะครับแต่ว่าพื้นที่ด้านในลองดูได้ลำโพง OEM ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้มาไม่เกิน 20 มิลเห็นไหมฮะขอบถึงขอบเนี่ยแต่ตัวนี้จะอยู่ที่ 25 มิล จะกว้างกว่า ซึ่งแน่นอนว่าหน้าตัดที่ใหญ่กว่าเนี่ย tweeter ก็จะลงได้ลึกกว่า detail ต่างๆ ก็อยู่ที่ tweeter มากกว่า ผมวิเคราะห์งี้ว่าชุดนี้ให้ Dynau มาลำโพงถือว่าดีระดับหนึ่งนะ แต่น่าจะเป็นความ match ของรถคันนี้ ถ้าดูภาพรวมเนี่ยน่าจะกินวัตต์มันเลยขับลำโพงไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาอัปเกรดเป็นลำโพงเท่านั้นครับ เป็นลำโพง Esato ตัวนี้ เพราะว่าลำโพงตัวนี้เอาไว้ใส่ในรถยุโรปแล้วเข้ากับ OEM ให้เสียงดีขึ้นโดยที่ใช้วัตต์เดิมๆก็ได้ นอกจากนั้นนะครับเรายังมาอัปเกรดตัวนี้ด้วย นี่คือ sub ของรถคันนี้นะครับเป็น 8 นิ้ว เราจะอัปเกรดเป็น Focal ครับ 10 นิ้วครับ อาจจะต้องมีการแปลงตู้นิดนึงนะครับ นี่คือตู้เดิมของรถตัวนี้นะ ตู้ sub ผมเอาออกมาละ อันแรกเลยครับก็คือเราคงจะต้องแต่งหน้าเพื่อให้มันเข้ากันได้ แล้วก็ทำให้มันสนิทพิเศษกว่านั้นนะครับทุกท่านเรามาดูตู้มันมี sub มาใช่ไหมแต่ว่าคุณอัดเบสอะรถรุ่นนี้เหมือนกับไม่ค่อยออกอะเบอร์ด้วยเพราะตู้ครับดู มาฟังเสียง พลาสติกบางมาก เดี๋ยวเราจะเสริมหน้าแล้วก็ทำการ damp ตู้อันนี้ด้วย เพื่อให้มันแน่นหนาแล้วใส่ 10 นิ้ว เพราะว่าเจ้า 10 นิ้วตัวนี้แบนแล้วไม่กินปริมาตรดูงานนะครับ ก็ไหนๆจะติดตั้งทั้งทีแล้ว เราจะอัปเกรดแต่ลำโพงนะครับคันนี้ไม่ได้ใส่ processor อะไรเลย ผมอยากจะลองฟังดูก่อน แต่อัปเกรดลำโพงให้มัน match แล้วดีขึ้นรวมถึงอัปเกรดตู้ sub ด้วยทำไปแล้วเนี่ยพร้อม damp ไปเลยทีเดียวนะครับแล้วจะมาฟังกันครับว่าจะดีขึ้นขนาดไหนตามไปชมกัน เราได้อัปเกรด sub ตัวนี้คือ sub Focal 10 นิ้ว แล้วเห็นไหมครับว่าเราก็ทำการ damp ตู้เนี่ย ให้แข็งแรงเลยครับ เพื่อให้ sub นี่โอ้โหแน่นบึกติดตั้งเสร็จแล้วผมฟังเสียงไปแล้วด้วย ผมบอกได้เลยว่าจุดอ่อนของรถรุ่นนี้ก็คือกำลังขับที่ให้มามันน้อยไปจริงๆ ผมอัปเกรดลำโพงเป็น Esato แล้วกลางแหลมดีขึ้นเยอะครับ แต่ฟังไปแล้วเนี่ยเบสครับไม่เป็นที่พอใจ ยิ่งใส่ sub 10 นิ้วตัวนี้ด้วย มันต้องการใช้พลังมากครับ ต้องยอมรับครับว่าพอระบบนี้เราก็เลยมาเพิ่มแอมป์แล้วรถ BYD รุ่นนี้มีพื้นที่ใต้เบาะตรงนี้ว่างๆ ที่จะใส่แอมป์ได้เลยครับ แล้วเราก็ใส่แอมป์ Ground Zero รุ่น Mini 2 ซึ่งกำลังขับเนี่ยเขาได้ถึง 400 วัตต์ต่อ sub 1 ดอกเนี่ยพลังดีเก็บเรียบร้อยนะครับแล้วอันนึงที่น่าสนใจครับชุดฟิวส์ที่รถ BYD ตัวนี้ให้มานะเห็นไหมเราเปิดออกมา เราสามารถจะเอาระบบไฟของเนี่ยใส่เข้าได้เลย ถ้าทุกคนจะเห็นว่านี่คือช่องฟิวส์เดิมเขาเลยนะ แล้วเขายังไม่มีฟิวส์มาเราเห็นไหมเราใส่ฟิวส์ Ground Zero เพิ่มเข้าไป เรียกว่ามันมี terminal เพื่อมารองรับเราใส่เพิ่มได้เลยครับ ถ้าเป็นรถจริงๆสเปคเต็มๆเมืองนอกเนี่ยเขาอาจจะช่องนี้เอาไว้ใส่ power amp เพิ่มก็ได้ แต่ว่าที่มาบ้านเราเนี่ยมันไม่มีแล้วเดี๋ยวผมใส่แอมป์เพิ่มเนี่ยเพื่อให้เบสหนักขึ้น แล้วจะให้ฟังทีเดียวเลยครับว่าเป็นยังไง
รถคันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าหลังจากที่ผมฟังตอนแรกตอนเสร็จเนี่ยรู้สึกเบสเนี่ยกำลังขับไม่พอก็เลยเพิ่มตัวแอมป์ขับ sub นะครับ แล้วเราจะมาฟังกันดู ลองสังเกตดูครับว่าอันนี้ Audio ลองดูนะครับ ถ้าเกิดใครที่ใช้อยู่จะรู้เลยว่าจะต้องเร่งเนี่ยมากกว่า 2 3 4 แน่นอน แต่ว่าหลังจากที่เป็นตรงนี้แล้วเนี่ยผมปรับที่ balance เนี่ย-1นะครับ แล้วเสียงแหลมเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเป็น system เดิมเนี่ยหลายๆคนก็จะเร่งแหลมไปเยอะมากเลย แต่ตอนนี้ผมมาแค่ 3 แล้วเรามาฟังกันดูครับ อันหนึ่งที่พบครับเวทีเสียงกว้าง ขึ้นเยอะนะครับ เสียงเชลโล เสียงเปียโน การลงต่ำนี่เห็นไหมครับว่าลำ body เปียโนนี่คือลงได้ต่ำเห็นเต็มๆเลยครับ เอาเป็นว่าตอบโจทย์ ผมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องบรรยากาศความลึกของเบสเนี่ย ดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วเดี๋ยว เรามาฟังถ้าเกิดว่าเป็น YouTube จะเป็นไงนะครับ
6 โมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน
โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ฟังเพลงอันนี้เดี๋ยวฟังนานไม่ได้อาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ก็คือคุณภาพเสียงในรถ BYD Seal คันนี้หลังจากที่อัปเกรดลำโพง Esato แล้วก็ตัว sub 10 นิ้วรวมถึงเพิ่มแอมป์ให้พลังมากขึ้นครับทุกท่าน
เป็นไงครับทุกท่านหลังจากที่ผมได้เอามือถือเนี่ยอัดเสียงให้ฟังแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าเสียงตอบโจทย์ครับไม่ว่าจะเป็นกลางแหลมมิติดีขึ้นเลย แล้วที่สำคัญครับเบสเนี่ยตอบโจทย์จริงๆครับหนักและลึกขึ้น โดยที่รถเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรเลย หวังว่าระบบเนี้ยจะเหมาะกับใครที่ใช้รถรุ่นนี้แล้ว รู้สึกว่ามันยังไม่พอใจกับระบบเสียง สามารถมาอัปเกรดได้แบบนี้ครับแล้วก็ใช้งบประมาณไม่เยอะโอเค ใครที่สนใจนะครับก็สอบถามได้ที่ Mirage Audio ครับวันนี้ขอขอบคุณที่ชมคลิปนี้มาถึงตอนนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ